รายการวันนี้พี่มอลลี่เข้าเกม LINE Play ไป หลังจากที่พี่เปลี่ยน Priest ใน Ragnarok Classic นะคะ job ห้าสิบ พี่ก็เข้าไปหาน้องๆในคาเฟ่ น้องบอกว่าบอกมาให้หมดเลยนะพี่มอลลี่ หนูขอเทคนิคตั้งแต่แบบเริ่มต้น ไม่ต้องแบบผสมเรื่องอื่นนะคะ น้องมีการมาบังคับพี่ด้วยอ่ะ ให้พี่แบบ อืม สอนเทคนิคความสำเร็จในการสะสมบ้านตุ๊กตาจากหนึ่งตัวกลายเป็นเกือบ สี่พัน ตัว แล้วก็มูลค่าเจ็ดหลักบ้าบออะไรพวกเนี้ย อืม พี่จะสอนยังไงดีอะ เราเข้าใจคำว่าน่ารักไหม ความน่ารักของเราแล้วก็ความน่ารักของน้องทำให้แบบเรามีกำลังใจในการที่จะมุ่งมั่นฝ่าฟันแล้วก็นำน้องมาเป็นของเราให้ได้ แต่แบบพวกของมือสองอะไรพวกเนี้ย พี่บอกเลยนะ มันมอมแมมอ่ะ มันไม่สามารถที่จะเอาไปซักแล้วมันก็จะแบบสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจป่ะ คือเราต้องเก็บตั้งแต่แบบตอนนู้นเลย ตั้งแต่ตอนเราวัยรุ่นน่ะนะคะ พี่ก็เก็บมาตั้งแต่อายุยี่สิบนิดๆอ่ะ ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะพี่เริ่มเก็บนะคะ อืม คือพี่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปมในใจไง เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งของพี่อ่ะที่เกือบจะมาเป็นแฟนพี่แล้วอ่ะ เขาไม่ชอบให้พี่แบบชอบตุ๊กตา แต่พี่อ่ะชอบนะคะ พี่ก็เลยคุยกับสามีพี่นะคะ ในปัจจุบัน ซึ่งตอนนั้นนะเขายังเด็กมาก อายุแค่แบบสิบหก สิบห้า สิบหก เพราะงั้นเราก็คุยในฐานะเพื่อนกันอยู่นะคะ คุยกับเขาว่า เนี่ย ก็มอลลี่ชอบตุ๊กตา ทำไมต้องมาว่ามอลลี่ด้วยว่าแบบเดินอุ้มตุ๊กตาไม่อายคนเขาเหรอ อายุก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วนะเวลานู้นนะคะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าอะไรวะ ทำไมอ่ะ แค่แบบพี่ชอบตุ๊กตา คนชอบตุ๊กตาผิดด้วยเหรอ ในเมื่อคุณเจอกับเราใน ก็เจอกันในเกม Ragnarok ซึ่ง Ragnarok หนึ่งมันก็เป็นเกมแห่งความน่ารักใช่ไหม นั่นแหละ มันก็เลยทำให้พี่แบบ เกิดความฮึดขึ้นมา พี่คนนั้นชื่อพี่ไบร์ทค่ะ พี่บอกเลย ชื่อไบรท์ อืม แต่ตอนนี้เขามีลูกมีเต้าอะไรของเขาไปแล้วล่ะ พี่ก็แค่แบบเอามาเป็นตัวอย่างว่า จากความที่ อืม เราโดนแบบ หาว่าไม่โต หาว่าทำไมอ่ะ แบบอายุขนาดนี้ทำไมอุ้มตุ๊กตาในเมื่อเราชอบอ่ะนะคะ ตอนนั้นน่ะ ยังมีรูปถ่ายพี่อุ้มคิตตี้แต่เป็นของก๊อปปี้อยู่เลยอ่ะ ราคาตัวละประมาณสี่ร้อยกว่าบาท อืม ก็ตอนนั้นอายุยี่สิบต้นๆมันมีตังค์ซื้อแค่นั้นน่ะนะคะ เขาก็ ว่าพี่ไงพี่ก็เลยฮึดเลย ฮึดหลังจากนั้นน่ะพี่มอลลี่ก็อายุประมาณยี่สิบห้าย่างยี่สิบหก นะคะส่วนสามีพี่มอลลี่ก็อายุสิบแปดค่ะสิบเจ็ดย่างสิบแปด ก็เลยคุยกันว่า ก็หนูชอบตุ๊กตาตอนนั้นพี่พูดอย่างนั้นนะพี่บอกว่า หนูชอบตุ๊กตาหนูชอบแต่งตัวใส่ headgear อะไรอย่างเงี้ยในเกม Ragnarok หนึ่งแล้วก็ชอบตุ๊กตามากๆเลยแต่ว่าพี่บายเขา แบบ เชื่อไหมว่าการที่พี่แบบ ชอบตุ๊กตาน่ะเป็นข้อที่ทำให้เขาแบบ ห่างพี่ออกไปอ่ะจากการเป็นเกือบเกือบแฟนอ่ะก็คือ เลิกกันเพราะเรื่องเนี้ยเรื่องตุ๊กตาเพราะพี่ชอบตุ๊กตา เฮ้ยมันสุดยอดจริงเออแต่ว่าอย่างว่าปัจจุบันแฟนของเขานะพี่เห็นเขาก็เป็นสายแบบ สายลุยอ่ะสาย adventure เลยอ่ะ นะคะแบบ ขึ้นป่าลงเขาอะไรเงี้ยได้ แต่แบบ พี่มันสาย ตุ๊กตาอะค่ะ เศร้าจัดๆเฮ้ยพี่ก็เลยแบบว่า โอเค ในเมื่อรับเราที่เราชอบตุ๊กตาไม่ได้ใช่ไหม พี่กับสามีพี่ก็เลยแบบ ตกลงกันว่าแบบ เราจะสร้างบ้านตุ๊กตาด้วยกัน ไหนๆก็ถ้าเกิดไม่มีใครชอบขอแค่สามีพี่ชอบก็พอพี่ก็คิดแค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็ยาวเลย นะคะ เหยียบเหยียบสิบห้าปีแล้วเกือบเกือบอะจริงๆมาประมาณสิบสามปีกว่าๆเกือบสิบสี่ปี นะคะที่เราเริ่มต้นแบบค่อยๆเก็บมาทีละตัวสองตัวเงี้ยเก็บมาจนแบบ จะมีวันนี้ค่ะ ก็เลย ลบคำสบประมาทว่าทำไมอะคนโตแล้วชอบตุ๊กตาไม่ได้เหรอพี่งงมากเลยอะ คือทำไมอะถึงแม้พี่จะอายุมากนะคะอายุสามสิบกว่าคือคนเรามัน stop การแบบเจริญเติบโตของอายุได้ด้วยเหรอ มัน stop ไม่ได้ใช่ป่ะแต่เราก็สามารถเลือกที่จะ เดิน way ของเราได้อะค่ะ จากนั้นเป็นต้นมาถ้าน้องถามว่าอะไรคือกำลังใจที่ทำให้พี่สร้างสำเร็จใช่ไหม เพราะความที่แบบเราอยากได้ตอนเด็กๆมากอะคือแบบเห็นในแผนกซาริโอคือเราอยากได้ไปหมดเลยอะนะคะแต่ว่า limit ที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เมื่อตอนแบบ เราเล็กๆอะมันก็ได้แค่พันสองพันโอ้โหแต่ณเวลาย้อนไป สามสิบปีอะ ย้อนไปสามสิบกว่าปีอะ เงินสองสามพันนี่เยอะนะ ท่านซื้อให้อ่ะเป็นพวกปากกาสมุดสติกเกอร์อะไรพวกนี้ค่ะสะสมสติกเกอร์ดินสอกล่องดินสอของ ไมเมรุ่นฮูดสีแดงอ่ะ นั่นแหละ พอพี่เติบโตขึ้นก็เลย ทำให้สำเร็จอะค่ะ อันคือเราจะต้องมีแรงบันดาลใจก่อน คือจากคำพูดของพี่เขาด้วยว่าแบบ โอ๊ยโตแล้วอุ้มตุ๊กตาไม่อายเหรอ ไม่อายอะทำไมอะก็พี่ชอบ ก็พี่เป็นสาวน่ารักพี่ก็ชอบอะ แล้วคำถามนี้ก็จะมาเลยว่า โอ้โห พี่มอลลี่ได้ค่าสนับสนุนรายเดือนเนี่ย ประมาณห้าถึงหกหลักบวกห้าถึงห้าห้าหลักปลายปลายหกหลักบวกเนี่ยต่อเดือนเนี่ย พี่มอลลี่ทำงานอะไร สามีพี่มอลลี่ทำงานอะไรหรอ พี่จะเล่าความจริงให้ฟัง สามีพี่อ่ะก็ทำงานได้หลักแบบหลักหมื่นแล้วค่ะนะคะ แต่ว่าเหมือนคนทั่วๆไปเลย แต่พอดีพี่มีสปอนเซอร์ไง สปอนเซอร์ของพี่ท่านเนี้ยนะคะ แบบท่านมีฐานะอะแล้วท่านก็รักพี่อะพี่พูดตรงๆพี่แบบไม่ fake คือท่านรักพี่อะค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนกับสามีของพี่มาตั้งแต่แบบพี่เล็กๆเลยนะคะ แล้วเขารู้จักกับพี่ตั้งแต่สาธิตจุฬาอนุบาลสามอะแล้วก็ยาวถึงมหกแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะคะ จากชื่อแรกของเขาไปเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาทำงานลิงก์กับฝรั่งอะนะคะ เออพี่พูดแค่นี้ก็พอ เสร็จแล้วก็มีเนี่ยท่านเนี้ยเข้ามาช่วยนะคะ แต่ว่าเวลาพี่ซื้ออะไรก็ตามพี่ก็ต้องได้รับการอนุมัติก่อน ว่ารุ่นเนี้ยท่านจะเอาไหมท่านชอบหรือเปล่า อืม คือก็พี่บอกแล้วอะคือพี่ไม่ได้เฟกอะสาวๆสาวๆที่เป็นสาวกความน่ารักจ๋าที่รู้จักพี่มอลลี่พี่ไม่ได้เฟกก็คือตอนวัยรุ่นพี่แบบมีคนชอบพี่เยอะจริงๆเยอะมากๆจน คือเขายอมอยู่ในสถานะของเนี่ยค่ะ ธุรกิจเป็นสปอนเซอร์ให้ได้นะคะ เขาอยู่ได้อะแล้วก็พี่ได้รับความเมตตาจากคุณแม่พี่คุณพ่อ พี่ชายแท้ๆพี่อีกโอ้โห แค่นี้มันก็มันก็โอเคแล้วอะค่ะ แต่ละท่าน แล้วเวลาท่านแบบจะค้าขายอะไรของท่านเนี่ย ถ้าไม่ได้ค้าขายแค่ซาริโอไงคือถ้ามีงานอื่นของท่านแล้วแต่แล้วก็กระจายของขวัญกันออกไป เข้าใจไหมคะ คือถ้าพี่ขายซาริโออย่างเดียวเป็นไปไม่ได้หรอก ที่พี่จะแบบ โอ้โห เติบโตเพราะซาริโออย่างเดียวนะคะ เพราะว่า อืม เข้าใจไหมคือมันไม่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างเดียว มันไม่ได้ขายดีขนาดนั้นน่ะนะคะซาริโอ มันแค่แบบเฉพาะกลุ่ม เด็กอ่อนคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นน่ะถึงขายได้ แต่ถ้าแบบเรามีสปอนเซอร์เนี่ย ยังไงก็คือเงินมันก็จะมาจากทางอื่นไงคะ เราก็ต้องทำงานให้เขาลิงก์ให้เขา รักเขาดูแลเขาอย่างเงี้ยค่ะ อืมสปอนเซอร์ก็จะเข้ามาแบบเนี้ย แต่ว่าเราสปอนเซอร์จะเข้ามาในลักษณะที่แบบ เป็นแฟนคลับเราอะเป็น เอฟ ซี เบอร์หนึ่งพี่พูดจริงพี่ไม่ได้พูดเล่น นะคะเพราะงั้นเนี่ย น้องๆถามว่าพี่สตาร์ทมายังไงพี่สตาร์ทแบบ จากบุญคุณด้วยแล้วก็จากความน่ารักส่วนตัวของพี่ด้วยอะอืมพี่ก็อาจจะน่ารักในสายตาเขาในระดับหนึ่งมั้ง น้องถามพี่พี่ก็ตอบตรงๆอะค่ะพี่ไม่ได้พูดเล่นพี่ไม่ได้กวนนะ เราต้องใช้ความน่ารักจริงๆก็ของที่เราชอบมันเป็นของซาริโอมันเป็นของน่ารักอะ มันเป็นของมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเป็นของโลกสวยเป็นของที่แบบ สายตะมุตะมิเขาชอบกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องน่ารักพี่ใช้ความน่ารักอย่างเดียวเลยในการอ้อน สามีนะคะแล้วก็ พี่ๆเขาก็ซื้อให้ แล้วก็พี่อยากที่จะชนะ ด้วยอะค่ะพี่อยากชนะ คนที่แบบสบประมาทพี่ คือพี่ยังไม่เคยทำผิดกับใครค่ะพี่ถ้าเกิดพี่ไม่เคยไปทำผิดกับคนเขาพี่ก็ไม่คิดที่จะแข่งกับเขาหรอก นะคะแต่ถ้าเกิดพี่ไม่เคยทำผิดกับใครอ่ะแล้วพี่ถูกว่าว่าแบบไม่โต อย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งคนน่ารักขนาดพี่อ่ะไปหาผู้หญิงแบบแนว adventure อ่ะแนวแบบลุยๆอ่ะเออ ทิ้งพี่แบบ สัญญากับพี่ว่าจะไม่ทิ้งพี่อ่ะนะคะพี่คนนั้นอ่ะอืมเรื่องมันก็สิบปีแล้วล่ะประมาณสิบสองปีแล้วล่ะแต่พี่ไม่เคยลืมเลยอะนะคะเขาทิ้งพี่ แต่เขาก็ไปมีลูกสาวสองคนเว้ย สุดยอดจริงนะคะ ทิ้งพี่แบบไม่ดูแลพี่ในฐานะน้องสาวแล้วอะอืมแต่ไม่เป็นไรหรอกคนเรามันก็ต้องมีครอบครัวใช่ไหมมันก็จะมาเอาทุกคนบนโลกนี้เป็นของเราไม่ได้หรอกแต่พี่ก็แสดงให้เห็นว่าพี่อะ น่ารัก แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ กับสามีพี่แล้วก็สปอนเซอร์ของพี่ที่อยู่กับพี่มา ไม่จำเป็นที่แบบคนที่ไม่น่ารักอะ จะต้อง มาสบประมาทแล้วก็หาว่าเขาทำไม่ได้วันนี้พี่ทำได้แล้วทำได้ดีมากด้วยดีแบบดีเวอร์อะ จนแม้กระทั่งแบบเขาในวัยพอๆพี่ขนาดนั้นอะเขายังทำไม่ได้เลยอะอืม พี่ทำได้ดีแบบ <laughs> คือมีตุ๊กตาเยอะไง คือชนะละถือว่าไม่เกี่ยว อืมเราว่าเก๋าอะเก๋าก็ ทำให้เห็นเลยว่าพี่จะเดินทางเนี้ยพี่ชอบนะคะนี่คือเทคนิคของพี่ คือพี่เริ่มต้นจากความที่แบบ พี่ดีกับเขาทุกอย่าง นะคะแต่เขาตอบแทนพี่ด้วยการแบบ หาว่าพี่ไม่โตแล้วก็ทิ้งเกา แต่พี่ก็เข้าใจแหละถ้าเขาอยู่มันก็กลายเป็นรักสามเศร้าใช่ไหมมันก็อยู่ไม่ได้หรอก จริงๆไปๆมาๆแล้วคนที่ผิดก็คือพี่มารี่แหละ น่ารักเกินอ่ะก็ทำไงได้อ่ะ ตอนวัยรุ่นพี่น่ารักจริงๆอ่ะ ก็เลยเป็นที่แบบ หึงหวงของ เหล่าพี่ๆเขานะคะ แต่ตอนนี้มันผ่านมาสิบปีละ แต่ว่าความรักพี่ก็ไม่รู้นะว่าแต่ละคนเขายังรักพี่อะไรยังไงพี่ก็ไม่รู้ แต่ใช้ความน่ารักอย่างเดียวค่ะ พี่บอกเลย ทริคของพี่คือความน่ารัก อ่อนน้อมถ่อมตนกับสปอนเซอร์น่ารักช่วยงานเขาอ่อนน้อมพูดจาดีๆ มีมารยาทนั่นแหละ ยายบ้องถึงขั้นต้องแบบมาเข้าหลักสูตรความน่ารักแล้วเหรอ โอ้ยมันไม่ต้องหรอกเพราะพี่อะตอนเนี้ยอายุมากแล้วนะคะสามสิบบวกแล้วก็ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่มี skill ในการสอนแล้วนะคะ แล้วของแบบนี้มันสอนกันได้ที่ไหนล่ะ มันอยู่ที่สเปคของสปอนเซอร์เราสเปคของคนที่มาชอบเราค่ะ แล้วก็พี่จะตอบคำถามเนี้ย นะคะ ให้ ให้แบบจริงจังก็คือตรงเนี้ยค่ะ เราใช้ความฝันของเราในตอนเด็กในการทำให้สำเร็จหนึ่งสองคือ เราเสียใจที่แบบเขาหนีเรา <laughs> ไปมีครอบครัวถึงแม้ว่าโอเคมันก็จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องคือในเมื่อเราไม่เลือกเขามาเป็นแฟนเขาไปเลือก คนที่เขาสามารถสร้างครอบครัวได้นิสัยคลิกกับเขาได้ก็ ก็โอเคพี่ก็โอเคแต่พี่จะแค่จะทำให้เขาเห็นว่าคนที่ชอบตุ๊กตามันไม่ใช่คนไร้สาระ มันเป็นคนที่สามารถสร้างความฝันแรงบันดาลใจให้กับเด็กน่ารักได้อีกเยอะเลยพี่มอลลี่อ่ะ สามารถแบบเป็นตัวอย่างของคนที่อยากจะ ทำฝันตอนเด็กให้สำเร็จตั้งเยอะ นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ พี่เป็นคนน่ารักอ่ะพี่บอกเลย พี่เป็นคนนิสัยน่ารักเพราะงั้นพี่ไม่คิดที่จะแข่งรวยกับใครอยู่แล้วเข้าใจคำว่าคนนิสัยน่ารักไหม คนนิสัยน่ารักคือไม่คิดที่จะแข่งรวยกับใครไม่คิดที่จะแข่งขันกับใครแต่อย่ามาเอาเปรียบพี่หรือเอา คือแบบใช้ความเป็น ผู้ยิ่งใหญ่สุดยอดเลยมากดดันพี่อะไรเงี้ยไร้สาระถ้าพี่เจอแบบผู้ใหญ่ที่แบบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามมาใช้แบบความรวยสวยเก่งอะไรฟาดหัวพี่เนี่ย พี่ไม่สน ทำไมคะ พี่สนแค่ว่า ความฝันของพี่เป็นจริงได้สามีพี่สปอนเซอร์ที่สปอนเซอร์ให้พี่รักพี่เท่านั้นพอ นอกนั้นนะ พี่บอกเลยไม่ว่าจะยิ่งใหญ่คับฟ้าหยาบคายแค่ไหนนะ พี่ไม่สน คือเราจะต้องแบบ อืม ต้องยึดมั่นในแนวทางน่ารักของเราอะ เข้าใจไหมเพราะงั้นเนี่ย ทำให้สำเร็จนะแล้วก็ไม่ต้องถามพี่มอลลี่บ่อยหรอก อยากทำอะไรก็ทำค่ะชีวิตเป็นของเราเพราะว่าหนูถามพี่มอลลี่ไปอ่ะ หนูก็ไม่มีทางที่แบบจะเหมือนพี่มอลลี่ได้พี่บอกแล้ว ถามเป็น trick พี่ก็บอกแล้วแต่ว่าหนูจะ เติบโตมากับทีมอย่างพี่ช่วยงานกันมา ยี่สิบ ปีอย่างพี่มันทำไม่ได้อะพี่ก็แค่บอกนะคะตั้งแต่ต้นว่าพี่ทำยังไง แต่ว่าน้องทำไม่ได้หรอก นะคะเพราะงั้นเดินในเวของเราไม่ต้องถามความเห็นของพี่เพื่อไปทำเวของน้องหรอก เพราะว่าน้องไม่ได้แบบเติบโตมาด้วยการที่มีคนควบคุมแบบพี่เพราะงั้น ทุกๆอย่างมันต่างกันอะ สู้ในเวของตัวเองต่อไป